Hallo, Guten Tag สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะนลินก็มาขี่จักรยานปั่นจักรยานเล่นกับพ่อบ้านสามีของนลินนะคะ ก็วันนี้นะคะนลินก็มาไกลอยู่นะคะ หลายกิโลเมตร แล้วก็มาเจอเกษตรกรนะคะ สวนของเกษตรกร สงสัยจะเป็น Radieschen นะคะ ที่เขาเอาไปทำสลัดเป็นหัวสีแดงๆอะค่ะ มันก็จะปลูกตอนหน้าเดือนมีนาคม จนมาถึงเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งอร่อยมากค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Radieschen นะคะ มันก็มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Radieschen เป็นหัวสีแดง หัวสีขาวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันคงคิดว่าเป็น Radieschen นะคะ ก็สวยธรรมชาติสดชื่นค่ะ ก็มองไปทางไหนนะคะ สุดลูกหูลูกตานะคะ ก็จะปลูกแต่ตระกูลเดียวกันหมดเลยนะคะนลินก็ ฝรั่งเขาก็ถ่ายไปเหมือนกันนะคะนลินก็ถามว่าเธอรู้ไหมมันคืออะไรเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ขนาดคนเยอรมันก็ยังไม่ทราบเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเกษตรกรไงคะ อันนี้ก็คือรถจักรยานของเรานะคะ ที่จะพาเราไปทัวร์ไกลมากเลยค่ะ ก็มาเจอน้องวัวนะคะกำลังกินหญ้าอยู่ค่ะ คงจะเป็น Ochse นะคะ เป็นตระกูล Ochse นะคะ ก็นกก็เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นม้านะคะ ก็ไม่ใกล้เขาห้ามเข้าไปใกล้มันนะคะ เพราะว่าเขาแบบว่าทำแบบว่ามีไฟฟ้าด้วยอะไรอะ กลัวมันจะลัดวงจรมันเป็นอันตรายนะคะ <laughs> เราก็จะมาพักเบรกนะคะ ก็อยู่ใจกลางกลางป่าเลยค่ะ แล้วก็มีหนองน้ำใหญ่มาก ต้นไม้นี่ใหญ่มากเลยนะคะ อันนั้นก็ที่เห็นนะคะ ต้นสวยๆนะคะ ต้นไม้อะก็จะเป็นคักตุสนะคะ เราก็จะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ ลูกมันใกล้จะสุกแล้วค่ะ แห้งแล้วใกล้จะแตกออกนะคะ มันกินได้นะคะ เขาเรียกว่าเกาลัดหรือเปล่า สงสัยจะเป็นลูกเกาลัดนะคะนลินคิดว่านะคะ เพราะว่ามันหล่นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เห็น เพราะว่าเขาคนที่นั่นที่อาศัยอยู่ตรงเนี้ยเขาเก็บไปหมดเลยค่ะ ก็เห็นแต่เปียกมันนะคะ อันนี้ก็สวยมากเลยค่ะ เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์เล็กๆค่ะ คนเต็มเลยเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาไม่ได้ทำงานกันนะคะ คนก็เลยแบบว่าเต็มเลยค่ะ ทั้งกิจกรรมแล่นเรือ แล้วก็กิจกรรมแบบว่าปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีอยู่นะคะ วันนี้อากาศประมาณ 18 องศาถึง 23 องศาค่ะ ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับ การปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ ไม่ร้อนมาก สดชื่นมากเลยค่ะ ก็โฟกัสที่ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ก็หน้านี้ก็ จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะ จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาถึงอีกเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ก็ไกลอยู่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็เหนื่อยมากเลย ก็เดี๋ยวขอพักเบรกก่อนนะคะ ก็มองไปทางไหนก็เจอแต่ ร้านของอินเดียนะคะ เยอะมาก แต่ณลินทานร้านอาหารอินเดียไม่ได้นะคะ ก็จะแพ้ เกี่ยวกับเครื่องแกงเขาค่ะ <laughs> ก็ขอเป็นร้านเวียดนามนะคะ ซึ่งก็จะไม่ค่อยแพ้ไม่แพ้ค่ะ ก็มันคล้ายๆก็คล้ายๆบ้านเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะคะ ชื่อว่าโพโบนะคะ ก็มีรสชาติที่เป็นนัวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดชื่อว่าบุ้นนามรันนะคะ แต่ณลินก็ไม่ค่อยจะทราบนะคะ ก็มันก็มีรสชาติที่แบบว่าโอเคค่ะ ก็จะจืดนิดนึงหวานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเฮาส์นะคะ อลังการงานสร้างมากนะคะ อำเภอนะคะ ที่ว่าการอำเภอนะคะ แบบ จึ้งมาก ใหญ่มาก อีพ่ออีแม่แบบ โอ้ อ่อนซ่อนแห้งนะคะ ก็เราก็ไปต่อค่ะ ก็โฟกัสนะคะ ณลินก็ไปแล้วนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆนะคะ วิวธรรมชาตินะคะ มาให้ชมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.